สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับผมพบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนกันอีก 1 คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมมาแนะนำ อัลติส 1.6G รถปี 2020 นะครับผมรถนี้มีเข้ามา 3 คันนะครับผมรถเพิ่งเข้ามานะ ออกตัวก่อนนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะติดในส่วนของนู่นนี่นั่นจากข้างในหรือเปล่านะ แต่แซมมาทำคลิปให้ดูก่อนแล้วกัน ยังไงถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ลองทักทายกันมาได้นะครับ 086 354 3692 นะครับผม ปี 20 ภายในเป็นเบาะสีดำแล้วนะครับผมเครื่อง 1,600 นะ มี 3 คันนะ คันนี้นะครับเลขไมล์13,000 กิโลเมตรนะ ส่วนอีก 2 คันรถเดียวกันครับ เลขไมล์14,000กับ 14,000หน่อยๆนะ นี่ทะเบียนนี้เลขไมล์14,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนคันนี้เลขไมล์รู้สึก 14,300 หรือยังไงนี่แหละไม่เกิน 15,000 นะครับผมสวยทั้ง 3 คันเลยนะ จะแตกต่างคือในส่วนของพวกภายในแล้วก็การเก็บงานนะ แต่เท่าที่แซมดูแล้วมีคันนี้ แล้วก็คันนี้ครับภายในค่อนข้างสวยนะนี่สองคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนก็แล้วกันนะ แซมเบิกกุญแจมาคันเดียวนะคันนี้ไมล์น้อยครับไมล์13,000นะ สวยเลยคลิปมากนะ นี่ฝาเฝอสวยนะมาฝาสวยดู sealer ยานงยาแนวต่างๆรูกลมๆคมๆเห็นไหมโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะเนี่ยสวยเลยเห็นไหมซอกด้านในสวยมากนะครับ เดิมสนิทนะ โครงสร้างก็เดิมๆนี่ดูนะ หัวนงหัวน็อตสวยนะครับผม นี่นะ นี่สวยงามนะหัวน็อตสวยงามหมด พวกยานงยาแนวเนี่ยสวยเลยฮะจิบไปเนี่ยดูกลมๆคมๆนะ สวยงามนะครับผมปิดก่อนนะครับคันนี้ต้องเก็บงานนะ มีกันชนหน้าแล้วล่ะ เห็นชัดๆเลยนะ ต้องเก็บละเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีฝากระโปรง น่าจะไปจิ้มอะไรมาเนี่ย ต้องเก็บงานที่เหลือรู้สึกสวยเลยนะ ยางปี 2000 เท่าไหร่เอ่ย 2023 นะ เปลี่ยนมาแล้ว 1 รอบนะ Smart Keyless นะครับ ภายในสวยมากดู เบาะตั้งตรงเลยปีกเบาะเห็นไหมเลขไมล์13,230 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ เข้าศูนย์ครั้งต่อไปก็ 17,000 นะ วิ่งได้อีกประมาณ 4,000 โล ยาวๆ นะ เกียร์อัตโนมัติเนี่ยสวยๆ CD USB MP3 เหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วที่สำคัญพวงมาลัยค่อนข้างสมบูรณ์นะ มีริ้วรอยน้อยมากนะครับ น้อยมากเนี่ยเบาะสมบูรณ์มากนะครับ ถุงลมนิรภัยมีอยู่ 7 ลูกนะ มีคู่หน้าข้างเบาะ2ลูก มีคู่หน้า2แล้วก็ที่ม่านอีก2แล้วก็ที่หัวเข่ารวมทั้งหมดเป็น7ลูก7ตำแหน่งนะ สมบูรณ์มากครับ ซอกเซิร์กสวยนะครับ ตะเข็บ ขออนุญาตไม่ดึงนะ สวยแน่นอนนะครับผมแน่นมากแซมลองดึงแล้วดึงไม่ออกเลย นะครับ ดูข้างหลังเนี่ย เคยมีคนนั่งหรือเปล่าเนี่ยมีแอร์ด้วยนี่นะ มีแอร์ด้วยนะ นี่นะ ท้ายงามๆเลยนะครับผม นี่ไฟเลี้ยวนะ ไฟเบรกนะ ไฟถอย อันนี้เป็นทับทิมนะครับ ไม่ใช่ตัดหมอกนะ เป็นทับทิมเฉยๆนะ ดู นี่ฝาสวยไหมเห็นไหมสวยเลยนะ ยาแนวเลย สวยเนี่ย นุ่มนิ้วเลยเนี่ยนุ่มที่นิ้วเลยเห็นไหม ตะเข็บคมมากนะ แล้วก็ดูเห็นไหม โหน็อตสวยมากเลย นะ ไล่มาเนี่ย ร่องน้ำเนี่ยเห็นไหมตะเข็บสวยนะ เนี่ยสวยมากๆนะครับ เดิมต้องเป็นแบบนี้นะ เดิมต้องเป็นแบบนี้แหละ ครับ มาดูข้างในเห็นไหมโครงสร้างด้านในสวยจริงๆนะขาเขออะไรต่างๆนะครับ นี่ เนี่ยขาเขอต่างๆนะครับ นะ สีรองพื้นเห็นไหมไม่เงาเลยนะ ยาแนวแบบนี้สีครีมนมแบบนี้แหละชัดเจนนะเดิมนะครับเดิมสนิทเห็นไหมตรงนี้ยังมีรอยอาร์คเลย นะครับเดิมเดิมหมดนะครับผม สวยนะบอกเลย นี่นะสวย สวยครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ดูฝั่งคนนั่งเห็นไหมตึงเปี้ยเลยนะครับเนี่ยแอร์แบ็กนะครับ อ่ะดูเลขไมล์กันนิดนึงไม่ใช่สำเนาเล่มปี20นะครับ125แรงม้าอาคเนแคปิตอลนะครับ ดูแผ่นเพจนิดนึง มีนาปี20นะครับ โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์นะ ซอกสวยนะ ซอกสวยนะครับผม ก็ลองดูนะครับเลขตัวถัง 0000009275 ตรงกันไหม 00009275 ตรงกันนะสวยเลยบอกเลยว่าสวยเดิมทั้งลำนะครับผมนี่นะ ก็ลองดูก่อนเนาะว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับผมจะมีโอกาสให้แซมได้ขายไหมหรือเปล่านะเพราะก่อนหน้านี้เข้ามาก็ติดไปหมดเลย นะครับผมมีอยู่3คันนะ สวยทุกคันบอกเลยว่าสวยทุกคัน ราคาคาดการณ์นะแซมอิงจากรถที่ผ่านเข้ามานะครับผมแซมก็อยากให้ไม่ข้าม 500,000 ต้นๆนะไม่ข้าม 509,000 นะหรือสัก 502,000 นะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เข้ามาราคาประมาณนี้นะ สวยทุกคันนะ ย้ำอีกครั้งครับ เลขไมล์คันนี้ 5873 เลขไมล์ 13,200 กิโลเมตรนะครับ ส่วนคันนี้ครับ 5897 เลขไมล์ 14,000 กิโลเมตร ส่วนคันนี้ 5877 เลขไมล์อยู่ที่ 14,300 กิโลเมตรนะ ล็อตเดียวกันนะครับ เข้ามาพร้อมกันเลย ราคาน่าจะออกพร้อมกัน แล้วลองดูซิว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ฝนทำหัวอีกแล้วนะ ดูฟ้าครึ้มเลย ฝนทำหัวอีกแล้ว ฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะ คลิปนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ